ต้องบอกว่าช่วงนี้ค่ะใครดูละครมาตาลดานะคะก็ต้องอินกับคุณหมอปุริมเป็นธรรมดาคุณผู้ชมคือตอนนี้ค่ะเรียกได้ว่าออกมาเปิดบ้านให้แฟนๆได้ชมครั้งแรกนะคะกับบ้านของนักแสดงหนุ่มอย่างเจมส์จิรายุค่ะที่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการกำลังสร้างแต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วละค่ะในอีกไม่นานนี้นะคะเจมส์จีเองเนี่ยก็ออกมาเล่าว่าตัวเองอ่ะจริงๆนะไม่เคยมีบ้านที่มีบริเวณตั้งแต่เกิดมาเลยโตมาก็อยู่ตึกแถวเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยค้าขายเลยต้องซื้อตึกพาณิชย์อยู่ในตลาดนะคะแต่พอเข้ากรุงเทพเนี่ยก็อยู่คอนโดอันนี้คือบ้านหลังแรกที่มีบริเวณบ้านและเป็นครั้งแรกที่จะได้มีการเปิดบ้านให้ทุกคนดูด้วยก่อนจะมีการพาไปดูความคืบหน้าบ้านหรูหราหมาเห่าไม่เบาเลยค่ะทั้ง3โซนนะคะมีทั้งโซนส่วนตัวส่วนรวมห้องรับแขกสระว่ายน้ำคือสระว่ายน้ำใหญ่กว้าง4เมตรยาว14เมตรเลยค่ะมีสวนหลังบ้านเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจแถมบ้านนะคะสร้างรองรับอนาคตด้วยมีโรงจอดรถที่เตรียมชาร์จรถไฟฟ้านะคะมี Wi-Fi ส่วนใน Living Room วางแผนเตรียมพร้อมเสร็จสรรพค่ะรองรับการแฮงเอาท์กับเพื่อนๆด้วยค่ะส่วนในเรื่องราวของห้องถัดไปจะเป็นห้องรับแขกเนาะห้องทำงานในฝันฟิตเนสแถมยังทำในส่วนของโซลาร์เซลล์ในบ้านด้วยค่ะโซนส่วนรวมเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับครัวนะคะห้องอาหารแล้วก็ห้องนอนรองรับผู้สูงอายุรวมทั้งห้อง living room ขณะที่ห้องนอนตัวเองค่ะก็จะจัดห้องแต่งตัวไปแบบเต็มๆเลยนอกจากนี้ค่ะเจมส์จิเนี่ยยังแนะนำสำหรับคนที่อยากจะสร้างบ้านหรือกำลังคิดจะสร้างบ้านนะคะก็บอกว่าเนี่ยมันมีการคำนวณผิดพลาดหลายจุดเลยนะทั้งส่วนของครัวให้ดูระยะให้ดีๆหรือความผิดพลาดในส่วนของห้องน้ำสร้างผนังป้องเหมือนเป็นผนังป้องกันเสียงนะคะแต่ทำให้ห้องน้ำมันมืดอ่ะใครอยากจะสร้างต้องดูระยะให้ดีๆแล้วก็ให้แสงแดดรวมถึงลมเนี่ยพอดีด้วยนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าคุณหมอปุริมเนี่ยขอโทษค่ะคือคุณเจมส์จิรายุเขาก็มาเปิดบ้านให้ฟังนะคะบ้านหลังใหญ่แล้วก็น่าอยู่มากจริงๆค่ะ